It's kinda good. อ๋อ รู้แล้วทริคการตกใหม่ โยนไปข้างหลังมัน โยนไปข้างหลังมัน เดี๋ยวมันกลับหลังหันมาเองนะครับ เพราะว่าระหว่างหัว หัวกับหางอ่ะ มันห่าง มันห่างกันพอดีอยู่แล้ว มันห่างกันพอดี แล้วมันเป็นระยะที่ปลาจะหันหลัง
勝利は目の前だぞ。
และมันไม่เสี่ยงด้วย ต่อการหันหน้ามา โอเค
よく頑張ったな。
ทำทริคตกปลา ทำทริคตกปลา มีคนทำยังไม่รู้ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ลอง ลอง ลองดูนะครับ อันนี้โยนไปข้างหลังมันใช่ปะ อย่าโยนตรงตัว โยนข้างหลังมันนะ อ้าว อันนี้เนี่ยหันมาแล้วนะ แต่เมื่อกี้ผมดึงเบ็ดขึ้น อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ โยนหลังมัน โอ้ เนี่ย โอ้โห ทำไมเพิ่งรู้ เอ้ย pufferfish มาแล้ว โป้ง เก่งครับเนี่ย อันนี้ อันนี้ที่มันหนีเพราะว่าโดน โดนหางมัน โดน object ที่ตัวมัน เดี๋ยวเรามาเกิดใหม่ก่อนนะ นี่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  อันนี้ฮะ เนี่ย โอ้โห นี่มัน easy way I just know.